นานมาแล้ว มีชายเร่ร่อนคนหนึ่ง ออกเดินทางรอนแรมไปเรื่อยๆ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง วันหนึ่งเขาได้พบกับชายชราขอทานคนหนึ่ง นั่งพักอยู่ใต้เพิงพักริมทาง ชายชราคนนั้นดูหิวโหยและเหนื่อยอ่อนมาก เขารู้สึกสงสาร แม้ว่าตัวเองจะเหลืออาหารเพียงน้อยนิด แต่เขาก็ยังแบ่งปันอาหารของเขาครึ่งหนึ่งให้กับชายชรานั้นไป ชายชรารับอาหารมากินอย่างช้าๆ และเมื่อเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็มองหน้าชายเร่ร่อน แล้วก็ยิ้มให้ เจ้าเป็นคนมีจิตใจดีงามมาก ข้าไม่มีเงินทองจะให้เป็นของตอบแทน แต่ข้ามีของสิ่งหนึ่งที่จะให้ แล้วชายชราก็ถอดหมวกเก่าๆที่เขาสวมอยู่ออกมา แล้วยื่นให้กับชายเร่ร่อน รับไปสิ มันอาจจะดูไม่มีราคา แต่ก็พอจะช่วยกันแดดกันฝนให้เจ้าได้นะ ชายเร่ร่อนรับหมวกใบนั้นมา มันเป็นเพียงหมวกผ้าธรรมดาที่เก่าและซีดมาก เขากล่าวขอบคุณแล้วก็สวมหมวกนั้นไว้ ก่อนจะออกเดินทางต่อไป ชายเร่ร่อนเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน เขาก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยและหิวมาก เขาจึงนั่งลงพักที่ศาลาริมทาง เฮ้ย ตอนนี้ถ้ามีไก่อบร้อนๆสักตัว กับเหล้าดีๆสักขวด ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะ ทันใดนั้น ไก่อบหอมกรุ่นก็วางอยู่บนจานเงิน พร้อมกับเหล้าองุ่นชั้นดี1ขวดปรากฏขึ้นบนพื้นหญ้าตรงหน้าเขาทันที ชายเร่ร่อนตกใจมากจนตาค้าง เขาคิดว่าตัวเองคงหิวจนตาฝาดไป แต่เมื่อลองหยิบเนื้อนั้นขึ้นมากินดูก็พบว่ามันเป็นของจริงและอร่อยมากเสียด้วย ด้วยความสงสัย เขาลองนึกในใจอีกครั้งขณะที่สวมหมวกอยู่ ข้าอยากได้เตียงนอนนุ่มๆ ที่มีผ้าห่มอุ่นๆสักหลัง พริบตาเดียว เตียงนอนไม้สักหลังใหญ่ที่ปูด้วยผ้าลินินอย่างดี พร้อมกับผ้าห่มขนสัตว์หนานุ่มก็ปรากฏขึ้นข้างๆกองไฟจริงๆ ในที่สุดชายเร่ร่อนก็เข้าใจทุกอย่าง เขาถอดหมวกออกมาดู นี่ไม่ใช่หมวกธรรมดา แต่มันคือหมวกวิเศษที่สามารถทำให้ทุกคำอธิษฐานของเขาเป็นจริง คืนนั้น คืนแรกในรอบหลายปี ที่เขาได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มบนเตียงนอนที่แสนสบาย เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เตียงนอนและจานเงินจากเมื่อคืนก็ได้หายไปแล้ว แต่หมวกวิเศษยังคงวางอยู่ที่เดิม ชายเร่ร่อนรีบคว้าหมวกมาสวมทันที เขารู้สึกตื่นเต้นเหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นใหม่ เขาเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานขออาหารเช้าอย่างดี จากนั้นเขาก็คิดว่าเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆของเขาไม่เหมาะสมอีกต่อไป ข้าอยากได้ชุดขุนนางที่ทำจากผ้าไหมอย่างดีที่สุด พร้อมกับรองเท้าอย่างดี ทันใดนั้น เสื้อผ้าบนตัวของเขาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นชุดหรูหราสีน้ำเงินเข้ม ปักด้วยดิ้นทอง รองเท้าบูทอย่างดีใหม่เอี่ยมและเงางาม จนสะท้อนให้เห็นใบหน้าของเขาได้ จากนั้นเขาก็คิดถึงเรื่องเงิน ข้าต้องการถุงเงินที่เต็มไปด้วยเหรียญทองและไม่มีวันหมด ถุงหนังใบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่เข็มขัดของเขาทันที เมื่อเขาเปิดดูข้างในก็เต็มไปด้วยเหรียญทองสองประกายระยิบ ตอนนี้ชายเร่ร่อนไม่ได้ดูเหมือนชายเร่ร่อนอีกต่อไป แต่ดูเหมือนขุนนางผู้มั่งคั่งที่กำลังเดินทางท่องเที่ยว เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองใหญ่ที่สุดในอาณาจักรเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อไปถึงเมืองหลวง เขาก็ใช้เงินจากถุงวิเศษ เช่าห้องพักที่ดีที่สุดในโรงแรมที่หรูที่สุด เขาสั่งอาหารและเครื่องดื่มราคาแพง และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในทุกๆวัน แต่ชายเร่ร่อนก็ไม่ใช่คนโง่ เขาไม่ได้ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยจนเป็นที่น่าสงสัยจนเกินไป เขาแต่งเรื่องขึ้นมาว่าเขาเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จจากการเดินทางค้าขายในต่างแดน และตอนนี้ต้องการจะมาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองนี้ ชีวิตที่มั่งคั่งของเขาดำเนินไปอย่างราบรื่น เขาใช้เงินจากถุงวิเศษซื้อคฤหาสน์หลังงาม และมีค่ารับใช้มากมาย เขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว พ่อค้าคนอื่นๆ ต่างอยากทำธุรกิจกับเขา และขุนนางท้องถิ่นก็เชิญเขาไปร่วมงานเลี้ยงอยู่เสมอ แต่การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินไปของเขา เริ่มทำให้เกิดข่าวลือในหมู่ชาวบ้าน เขาร่ำรวยมาจากไหนกันนะแก ข้าได้ยินมาว่าเขาเคยเป็นแค่ชายเร่ร่อนจนๆไม่ใช่หรือ บางทีเขาอาจจะไปเจอสมบัติโบราณก็เป็นได้นะ จากปากต่อปาก จนกระทั่งเดินทางข้ามกำแพงเข้าไปถึงหูของพระราชา พระราชาของเมืองนั้นเป็นคนโลภมาก และอิจฉาริษยา เมื่อพระองค์ได้ยินเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มปรากฏตัวขึ้นอย่างปริศนา ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่ง พระองค์ไม่ชอบให้ใครในอาณาจักรของพระองค์ร่ำรวยกว่าตนเอง ข้าไม่เชื่อเรื่องที่เขาเป็นพ่อค้าหรอก มันต้องมีเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ คนธรรมดาที่ไหนจะร่ำรวยขึ้นมาได้ในชั่วข้ามคืนแบบนั้น แล้วจะให้กระหม่อมทำอย่างไรดีพะยะค่ะ ไปสืบมาให้ได้ ไปสืบหาที่มาที่ไปของทรัพย์สมบัติทั้งหมดของมัน ข้าอยากรู้ว่ามันซ่อนความลับอะไรไว้ พระราชาได้ส่งสายลับหลายคน ให้แอบไปเฝ้าดูติดตามดูชีวิตประจำวันของชายเร่ร่อน แต่พวกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ชายเร่ร่อนคนนั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนเศรษฐีทั่วไป เขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ดูเหมือนว่าเงินทองของเขาจะไม่มีวันหมดจริงๆ ยิ่งสืบก็ยิ่งไม่พบอะไร พระองค์จึงยิ่งสงสัยมากขึ้น ว่าชายเร่ร่อนคนนี้ต้องมีของวิเศษบางอย่างครอบครองอยู่อย่างแน่นอน และพระองค์ก็ต้องการมันมาเป็นของตนเอง ส่งคนไปเชิญเขามาเข้าเฝ้าในวันพรุ่งนี้ ข้าจะลองพูดคุยกับเขา ถ้าเขาไม่ยอมบอกความจริง ข้าก็มีวิธีอื่นที่จะทำให้เขาคายความลับออกมาให้ได้ ในวันต่อมา ชายเร่ร่อนได้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ดีที่สุด เดินทางเข้าไปยังพระราชวังเพื่อพบพระราชา เขารู้สึกประหลาดใจที่ได้รับเกียรติ พระราชาได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นแฝงไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจ ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน ท่านเศรษฐีหนุ่มผู้มาจากแดนไกล ช่วยเล่าเรื่องการค้าขายของท่านให้ข้าฟังสักหน่อยจะได้หรือไม่ ชายเร่ร่อนได้เล่าเรื่องราวที่เขาแต่งขึ้นอย่างแนบเนียน พระราชาแสร้งทำเป็นเชื่อและชื่นชม แต่ในใจก็รู้ดีว่าชายคนนี้กำลังโกหก พระองค์เห็นว่าชายเร่ร่อนคนนี้ฉลาด และคงไม่ยอมคายความลับออกมาอย่างแน่นอน ข้ามีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง นางคงจะยินดีที่ได้รู้จักกับชายผู้มีความสามารถเช่นท่าน จากนั้นพระราชาก็รับสั่งให้องค์หญิงเข้ามาในห้องโถง องค์หญิงนั้นมีรูปโฉมที่งดงาม แต่ดวงตาของนางกลับมีแววที่ฉลาดและเจ้าเล่ห์ ทันทีที่ชายเร่ร่อนได้เห็นองค์หญิง เขาก็ตกหลุมรักนางในทันที เขาไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อน หลังจากวันนั้นพระราชาก็ได้มอบหมายภารกิจลับให้องค์หญิง นั่นคือการล้วงความลับของวิเศษจากชายเร่ร่อนให้ได้ องค์หญิงจึงเริ่มเข้าไปตีสนิทกับชายเร่ร่อน และแสร้งทำเป็นสนใจในตัวของเขา ชวนเขาไปเดินเล่นในสวนของวัง และรับฟังเรื่องราวการผจญภัยของเขาอย่างตั้งใจ ชายเร่ร่อนผู้ไม่เคยมีความรักมาก่อน ก็ค่อยๆหลงไหลในตัวขององค์หญิงมากขึ้น เขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าองค์หญิงมีใจให้เขาจริงๆ ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งคุยกันสองต่อสอง องค์หญิงก็แสร้งทำเป็นหน้าเศร้า มีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่าองค์หญิง ข้าเป็นห่วงท่าน ทุกคนต่างลือว่าท่านร่ำรวยขึ้นมาอย่างผิดปกติ ข้ากลัวว่าท่านจะตกอยู่ในอันตราย เมื่อเห็นว่าองค์หญิงเป็นห่วงเขาถึงเพียงนี้ ชายเร่ร่อนก็ตัดสินใจว่าจะบอกความจริงกับนางเพื่อให้นางได้สบายใจ ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ที่จริงแล้วข้ามีความลับอย่างหนึ่ง เขาพานางเข้าไปยังห้องส่วนตัว แล้วหยิบหมวกเก่าๆสีกรมท่าใบนั้นออกมาให้นางดู เพราะเจ้านี่ต่างหาก หลังจากนั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นางฟัง ตั้งแต่ที่เขาได้หมวกจากชายชรา มาจนถึงพลังวิเศษที่สามารถอธิษฐานอะไรก็ได้ หลังจากที่ได้ล่วงรู้ความลับแล้ว องค์หญิงก็แสร้งทำดีกับชายเร่ร่อนยิ่งกว่าเดิม นางทำเหมือนรักเขาอย่างสุดหัวใจ จนชายเร่ร่อนไว้วางใจ ไม่กี่วันต่อมาองค์หญิงก็ได้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำขึ้นเป็นพิเศษ โดยบอกว่าเป็นงานเลี้ยงสำหรับพวกเขาสองคนเท่านั้น ชายเร่ร่อนดีใจมาก เขาคิดว่านี่คือสัญญาณว่าองค์หญิงรักเขาจริงๆ และอาจจะยอมแต่งงานกับเขาในไม่ช้า เขาแต่งตัวอย่างดี และไปที่วังตามคำเชิญ ในห้องจัดเลี้ยงส่วนตัวนั้นมีเพียงเขาและองค์หญิงสองคน บรรยากาศดูโรแมนติกมาก ชายเร่ร่อนถอดหมวกวิเศษของเขาแล้ววางไว้บนโต๊ะข้างๆตามมารยาท องค์หญิงปรนนิบัติเขาอย่างดีที่สุด นางรินเหล้าองุ่นชั้นเลิศให้เขาดื่ม แก้วแล้วแก้วเล่าจนเขาเมามาย ในที่สุดเขาก็ฟุบหลับไปบนโต๊ะอาหารนั่นเอง ทันทีที่ชายเร่ร่อนหลับไป นางก็หยิบหมวกวิเศษนั้นขึ้นมาจากโต๊ะอย่างรวดเร็ว แล้วนำมันไปมอบให้พระราชาผู้เป็นบิดาทันที พระราชาดีใจมาก พระองค์รับหมวกนั้นมาแล้วก็ลองสวมดู จากนั้นก็อธิษฐานขอทองคำหนึ่งหีบ แล้วทองคำก็ปรากฏขึ้นจริงๆ พระองค์หัวเราะอย่างมีความสุข และหันไปสั่งทหารองครักษ์ ทหารองครักษ์ได้เข้าไปในห้องจัดเลี้ยง แล้วก็ปลุกชายเร่ร่อนที่กำลังเมาไม้ขึ้นมาอย่างหยาบคาย ชายเร่ร่อนงัวเงียตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงง สิ่งแรกที่เขามองหาคือหมวกวิเศษของเขา แต่มันได้หายไปแล้ว หาอะไรอยู่หรือ เจ้าคนโง่ ทหารองครักษ์ลากตัวเขาออกไปจากวัง แล้วก็โยนเขาทิ้งข้างถนน เมื่อชายเร่ร่อนมองดูตัวเองอีกครั้ง เขาก็ต้องตกใจ เสื้อผ้าหรูหราของเขาได้หายไปแล้ว กลายเป็นชุดขอทานเก่าๆขาดๆชุดเดิมที่เขาเคยสวมใส่ ถุงเงินวิเศษที่เคยเหน็บอยู่ที่เอวก็หายไปด้วย ตอนนี้เขากลับมาเป็นชายเร่ร่อนขอทานเหมือนเดิมอีกครั้งแล้ว เขาเดินลอนแรมไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย ผ่านหมู่บ้านและเมืองต่างๆ รับจ้างทำงานเล็กๆ น้อยๆ เพื่อแลกกับอาหารและที่พัก แต่ในหัวของเขายังคงคิดหาแผนที่จะแก้แค้นพระราชาและองค์หญิงอยู่เสมอ วันหนึ่ง เขาได้เดินทางกลับไปยังป่าลึกที่ห่างไกลผู้คน เขาเหนื่อยและหิวมาก จึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดนตรีแปลกๆดังแว่วมาจากที่ไกลๆ มันเป็นเสียงขลุ่ยที่เรียบง่าย แต่มีท่าทางและท่วงทำนองสนุกสนาน ด้วยความสงสัย เขาจึงเดินตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งได้พบกับชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งเป่าขลุ่ยไม้อยู่บนโขดหิน ชายชราคนนั้นแต่งตัวเหมือนคนเลี้ยงแพะ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ สัตว์ป่าเล็กๆ เช่น กระรอก นก ก็มักจะมานั่งฟังเพลงเขาอย่างตั้งใจ เมื่อชายชราเป่าเพลงจบ เขาก็หันมาเห็นชายเร่ร่อนพอดี เจ้าชอบเพลงของข้าหรือเจ้าหนุ่ม มันเป็นเพลงที่ไพเราะมากขอรับ <laughs> มันไม่ใช่แค่เพลงหรอก มันคือพลังของขลุ่ยเหล่านี้ต่างหาก ชายชราเล่าว่า นี่ไม่ใช่ขลุ่ยธรรมดา แต่มันคือขลุ่ยวิเศษ ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงเพลงจากขลุ่ยเหล่านี้ จะถูกบังคับให้ต้องเต้นรำ และไม่สามารถหยุดได้ จนกว่าเพลงนั้นจะจบลง ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ดวงตาของชายเร่ร่อนก็เบิกกว้าง เขารู้แล้วว่านี่คือของวิเศษ ที่จะช่วยเขาแก้แค้นได้ เขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชายชราฟัง ข้าเข้าใจความโกรธของเจ้า ดูเหมือนว่าพระราชาจอมละโมบคนนั้น สมควรจะได้รับบทเรียนเสียบ้าง พูดจบ ชายชราก็ยื่นขลุ่ยวิเศษเหล่านั้นให้กับชายเร่ร่อนไป รับไปสิ จงใช้มันเพื่อทวงความยุติธรรมของเจ้าคืนมา แต่อย่าใช้มันเพื่อความโลภส่วนตัวล่ะ ชายเร่ร่อนรับขลุ่ยมาด้วยความดีใจอย่างสุดซึ้ง เขากล่าวขอบคุณชายชราครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่ชายชราคนนั้นจะค่อยๆเดินทางหายลับไปในป่า ชายเร่ร่อนออกเดินทางต่อด้วยความมั่นใจ เขามีขลุ่ยวิเศษอยู่ในมือ แต่เขาก็รู้ดีว่าพระราชานั้นมีทหารองครักษ์มากมาย บางทีขลุ่ยเพียงอันเดียว อาจจะยังไม่พอ เขาจึงมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงในทันที เขาเดินทางรอนแรมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงเมืองแห่งหนึ่งที่กำลังอยู่ในความโกลาหลวุ่นวาย ชาวบ้านต่างวิ่งหนีกันอลหม่าน และมีเสียงร้องเอะอะโวยวายดังไปทั่ว ชายเร่ร่อนจึงเข้าไปถามข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น มีหมูป่ายักษ์ตัวหนึ่งมันลงมาจากภูเขา มันกำลังทำลายไร่นาของพวกเราจนเสียหายไปหมดแล้ว ไม่มีใครกล้าเข้าไปจัดการมันเลย เมื่อได้ยินดังนั้น ชายเร่ร่อนก็มองเห็นโอกาสขึ้นมาทันที เขาเดินตรงไปยังทุ่งนาที่หมูป่ายักษ์กำลังอาละวาดอยู่ มันตัวใหญ่และดุร้ายมาก เมื่อมันเห็นชายเร่ร่อนเดินเข้ามา มันก็คำรามเสียงดังและเตรียมจะพุ่งเข้าใส่ ชายเร่ร่อนไม่ได้แสดงความหวาดกลัวเลย เขายกขลุ่ยวิเศษขึ้นมาแล้วก็เริ่มเป่า เป่าเพลงอย่างสนุกสนาน ทันทีที่เสียงขลุ่ยดังขึ้น หมูป่ายักษ์ที่กำลังจะพุ่งเข้ามาก็หยุดชะงัก มันทำหน้าสับสน ก่อนที่เท้าของมันจะเริ่มขยับไปตามจังหวะเพลง มันถูกบังคับให้ต้องเต้นรำรอบๆทุ่งนาอย่างทุลักทุเล ชายเร่ร่อนเป่าขลุ่ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมูป่ายักษ์เต้นจนหมดแรงและล้มลงไปนอนในที่สุด ชาวบ้านที่แอบดูอยู่ห่างๆ ต่างพากันโห่ร้องแสดงความยินดี หัวหน้าเผ่าของเมืองรีบวิ่งเข้ามา ขอบคุณชายเร่ร่อนคนนั้นทันที ท่านคือวีรบุรุษ ท่านช่วยเมืองของเราเอาไว้ เราไม่มีเงินทองมากมายจะตอบแทนท่าน แต่เรามีของเก่าแก่ชิ้นหนึ่งที่สืบทอดกันมา โปรดรับสิ่งนี้ไว้เป็นรางวัลเถิด สิ่งที่หัวหน้าเผ่ายื่นให้เขาก็คือ ย่าม หรือกระเป๋าสะพายข้างที่ทำจากผ้าเก่าๆธรรมดาใบหนึ่งเท่านั้น ย่ามใบนี้มีอะไรพิเศษหรือขอรับ มันคือย่ามวิเศษ หากท่านต้องการให้สิ่งใดเข้ามาอยู่ในนี้ เพียงแค่นึกสิ่งนั้นแล้วพูดว่า จงเข้ามาในย่ามของข้า สิ่งนั้นก็จะถูกดูดเข้ามาในทันที ดวงตาของชายเร่ร่อนเป็นประกายขึ้นมาอีกครั้ง นี่คืออาวุธสุดท้ายที่เขาต้องการ เขาทดลองพลังของย่าม โดยมองไปที่ก้อนหินก้อนหนึ่งแล้วพูดว่า เจ้าก้อนหิน จงเข้ามาในย่ามของข้า ทันใดนั้น ก้อนหินก้อนนั้นก็หายวับจากพื้นดิน แล้วมาปรากฏอยู่ในย่ามของเขาจริงๆ ชายเร่ร่อนกล่าวขอบคุณหัวหน้าเผ่า และชาวเมืองทุกคน ตอนนี้เขามีทั้งขลุ่ยวิเศษและย่ามวิเศษ เขามีทุกอย่างที่ต้องการใช้ในการแก้แค้นและทวงคืนหมวกของเขาแล้ว จากนั้นเขาก็ออกเดินทางเข้าเมืองหลวงอีกครั้ง ตอนนี้เขาไม่ได้มีความกลัวหลงเหลืออยู่เลย เขามีความมั่นใจและความมุ่งมั่น เขาเดินตรงไปยังประตูพระราชวัง ทหารยามที่จำได้ว่า เขาคือคนที่เคยถูกโยนออกมาจึงรีบเข้ามาขวางไว้ เจ้ากลับมาทำไม ไสหัวไปซะ ก่อนที่พวกข้าจะหมดความอดทน ชายเร่ร่อนคนนั้นไม่ได้พูดอะไรตอบโต้ เขาเพียงแค่ยิ้มที่มุมปาก แล้วหยิบขลุ่ยวิเศษออกมาเป่าเป็นทำนองสั้นๆ ทันใดนั้น ทหารยามทั้งสองที่กำลังทำหน้าที่ถมึงทึงก็เริ่มขยับขาอย่างควบคุมไม่ได้ พวกเขาถูกบังคับให้ต้องเต้นรำไปมาอย่างน่าตลกขบขัน จนขวางทางไม่ได้อีกต่อไป ชายเร่ร่อนจึงหยุดเป่า แล้วเดินผ่านพวกเขาที่ล้มลงไปนอนกับพื้น เขาเดินตรงไปยังห้องโถงใหญ่ที่พระราชาประทับอยู่บนบัลลังก์โดยมีองค์หญิงและเหล่าขุนนางนั่งขนาบข้าง และบนศีรษะของพระราชานั้นคือหมวกวิเศษ ซึ่งเป็นหมวกของเขานั่นเอง เมื่อพระราชาและองค์หญิงเห็นเขาเดินเข้ามาก็ตกใจมาก ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเยาะเย้ย <laughs> ดูนั่นสิ เจ้าขอทานโง่เง่ามันกลับมาอีกแล้ว ครั้งนี้กลับมาเพื่อจะมาขอเศษเงินละสิท่า ชายหนุ่มไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่ยกขลุ่ยขึ้นมา แล้วก็เริ่มเป่า เพลงจังหวะที่สนุกสนานอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เสียงเพลงดังขึ้น เรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ทุกคนในห้องโถง ไม่ว่าจะเป็นพระราชา องค์หญิงและเหล่าขุนนาง หรือทหารองครักษ์ ต่างก็เริ่มขยับร่างกาย และเต้นรำไปตามจังหวะเพลงอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย ทหารองครักษ์ที่กำลังจะวิ่งเข้ามาจับตัวเขา กลับต้องเต้นรำจนดาบหลุดจากมือ องค์หญิงผู้สง่างามก็ต้องเต้นรำจนผมเผ้ายุ่งเหยิง แม้แต่พระราชาเองก็ต้องกระโดดโลดเต้นขึ้นลงบนบัลลังก์จนมงกุฎเอียงไปมา ชายเร่ร่อนยังคงเป่าขลุ่ยต่อไปเรื่อยๆ เขาเดินไปรอบๆห้องโถง มองดูทุกคนที่กำลังเต้นรำอย่างทุกข์ทรมานจนเหงื่อท่วมตัว และเริ่มหายใจไม่ทัน แต่ชายเร่ร่อนก็ยังคงเป่าต่อไป จนกระทั่งพระราชาซึ่งเหนื่อยจนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว ต้องยอมแพ้ หยุด ได้โปรดหยุดเป่าที ข้ายอมแล้ว ข้าจะคืนหมวกให้แก่เจ้า โปรดหยุดเป่าเดี๋ยวนี้ เมื่อได้ยินพระราชาตะโกนยอมแพ้ เขาจึงหยุดเป่าขลุ่ย ทันทีที่เพลงเงียบลง ทุกคนในห้องโถงก็ล้มลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยอ่อน พวกเขาต่างนอนหงายหายใจรวยริน ด้วยความเจ็บปวด ชายเร่ร่อนจึงเดินไปยังบัลลังก์ที่พระราชาพยายามจะขยับตัวลุกขึ้น หมวกของข้า เขาพูดเสียงเรียบๆ พระราชาพยักหน้าช้าๆอย่างอ่อนแรง แล้วสั่งให้ข้ารับใช้นำหมวกวิเศษมาคืนให้กับเขา ชายเร่ร่อนรับหมวกของเขาคืนมา แล้วก็สวมมันไว้บนศีรษะ พลังวิเศษได้กลับคืนสู่เจ้าของที่แท้จริงแล้ว พระราชาเห็นว่าชายเร่ร่อนเก็บขลุ่ยไปแล้ว และคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกครั้ง ความโลภของพระองค์มีมากกว่าความกลัว ทหารจับตัวมันไว้ แล้วแย่งของวิเศษทั้งหมดมาให้ข้า เหล่าทหารองครักษ์ลังเลเล็กน้อย แต่ก็ต้องยอมทำตามคำสั่ง พวกเขาเริ่มเดินเข้ามาล้อมตัวชายเร่ร่อนเอาไว้ แต่เขาไม่ได้ตกใจ เขาคาดการไว้อยู่แล้วว่าพระราชาจะต้องทรยศอีกครั้ง เขาปลดย่ามวิเศษที่สะพายอยู่ลงมาจากบ่าอย่างใจเย็น แล้วเปิดปากย่ามออก พระราชา องค์หญิง และทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงเข้ามาในย่ามของข้าเดี๋ยวนี้ เขาสั่งเสียงดังลั่น สิ้นเสียงของเขาก็เกิดลมหมุนประหลาดขึ้นในห้องโถง ร่างของพระราชา องค์หญิง ขุนนาง และทหารองครักษ์ทุกคน ถูกลมดูดเข้าไปในย่ามใบเล็กๆนั้นทีละคน ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่นานนักห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนกลับว่างเปล่า เหลือเพียงชายเร่ร่อนยืนอยู่ตามลำพัง เขาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังออกมาจากในย่าม เขารออยู่สักพักหนึ่ง จนเสียงข้างในเริ่มเงียบ และเปลี่ยนเป็นเสียงร้องขอความเมตตา ได้โปรดเถิด ปล่อยพวกเราออกไป ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายท่านอีกแล้ว ข้าสาบาน จากนั้นเขาก็เปิดปากย่ามออกมา แล้วสั่งให้ทุกคนออกมา ทุกคนต่างคลานออกมาจากย่าม ด้วยสภาพที่หมดแรง ข้าจะไปจากที่นี่ และอย่าให้ข้าต้องกลับมาที่นี่เป็นครั้งที่สาม จากนั้นเขาก็หันหลังแล้วเดินออกไปจากปราสาทอย่างสง่างาม ไม่มีใครกล้าขวางเขาอีกเลย นับตั้งแต่วันนั้น ชายเร่ร่อนก็ออกเดินทางไปตามทางของเขา เขาใช้หมวกวิเศษอย่างชาญฉลาดช่วยเหลือตนเองและผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่ก็ไม่เคยอวดอ้างพลังวิเศษของมันอีกเลย เขากลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมีความสุขตลอดกาล จบบริบูรณ์